สวัสดีครับค่ำคืนนี้ครับวันอังคารที่ 20 เมษายน 2564 นะครับก็มีโปรแกรมฟุตบอลทำการแข่งขันกันพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคืนวันอังคารเนี่ยมีเกม 1 คู่นะครับเชลซีเล่นในบ้านเจอกับไบรตันนะครับจะเริ่มในเวลาตี 2นะครับคือเชลซีเนี่ยมีโปรแกรมในฟุตบอล FA ครับเมื่อสุดสัปดาห์ก็เลยไม่ได้มีโปรแกรมลีกนะครับก็เลยต้องขยับมาเล่นในวันนี้นะครับก็คือคืนวันอังคารนะครับ ทีนี้นะครับมันก็ยังมีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีด้วยนะเวโรนากับฟิออเรนติน่านะครับแล้วก็บุนเดสลิก้าเยอรมันอุ้ยจริงบอล ลีกของเยอรมันเนี่ยมีหลายคู่เลยนะครับเนี่ยฮะโคโรนกับไลป์ซิกบาเยิร์นกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับแฟรงก์เฟิร์ตเอาบวกแล้วก็มีบิเลเฟลเจอกับชาลเก้ด้วยนะครับก็ถือว่ามีฟุตบอลให้ได้ลุ้นนะสำหรับลีกใหญ่ๆเยอะเลยนะครับแล้วก็ลีกรองอย่างเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลีกวันอังกฤษ แล้วก็มีพวกลีกทูด้วยนะฮะของอังกฤษนะฮะก็มีโปรแกรมเหมือนกันนะครับโอ้โหลีกรองของฝรั่งเศสก็มีนะครับฟุตบอลมีให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์กันเยอะเลยนะสำหรับค่ำคืนวันอังคารแบบนี้นะแม้ว่าจะเป็นช่วงวันธรรมดาเป็นช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ทีนี้ครับเรามาดูคู่ทีเด็ดบวก10กันหน่อยแล้วกันนะครับผมขอโฟกัสไปที่เกมพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะครับเชลซีเจอกับไบรตันนะครับเริ่มตอนตี 2นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมา3แฮนดิแคป3 rate ด้วยกันนะครับก็มีเชลซีต่อ1ลูกแล้วก็มีต่อครึ่งควบลูกแล้วก็ต่อลูกควบลูกครึ่ง จะเห็นว่าเป็นต่ออยู่ เกือบๆก็คือช่วงตัวหนึ่งนะฮะมี1ลูกแล้วก็มีแบบครึ่งควบลูกด้วยแล้วก็ล้นไปเกินลูกหนึ่งด้วยก็คือลูกควบลูกครึ่งเนี่ยนะฮะก็ถือว่าถ้าจะเชียร์เชลซีก็ต้องคิด เยอะหน่อยนะครับแต่ว่าการเล่นในบ้านแล้วก็เจอไบรตันมันก็เหนือกว่าตามหน้าเสือนะครับไม่ได้มีอะไร เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์หรือว่าเหนือความคาดหมายนะ ดู rate การจ่ายตรงนี้นิดนึงฮะสำหรับ rate 1ประตูที่เชลซีเหนือกว่าจ่ายดีด้วยนะครับจ่ายลบ 0.88 คือถ้าคุณจะลุ้น เม็ดที่2เนี่ยผมว่า rate นี้ก็น่าเล่นนะครับเพราะว่าคือถ้าเชียร์ปุ๊บเนี่ยมันก็ได้เต็มเลยนะครับนี่ฮะลบ 0.88 ตัวแดงนะครับสมมุตินะเชียร์100ได้100ถ้าเสียเสีย88 บาทนะครับแต่ถ้าเชียร์ไบรตันใน rate นี้นะถ้าเกิดว่าจะเลือกบอลรองนะครับก็ได้อยู่ที่ 0.83 เชียร์100ได้83 บาทนะครับ ส่วน rate นี้ครับครึ่งควบลูกนะครับจ่ายเชลซีฝั่งเชลซีเนี่ยจ่าย 0.81 ส่วนฝั่งไบรตันจ่ายลบ 0.86 ตัวแดงครับ แล้วก็ rate ที่เชลซีต่อลูกควบลูกครึ่งจ่ายอยู่ที่ลบ 0.68 ตัวแดงส่วนไบรตันจ่ายอยู่ที่ 0.63 นะฮะ ส่วนสกอร์สูงต่ำจะมี rate อะไรบ้างก็จะมี2ลูกควบ2ลูกครึ่ง 2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกครึ่งควบ3นะฮะก็นะครับมี3 rate ที่เปิดมานะครับใครจะเชียร์ยิงเยอะอาจจะต้องลุ้น ถึง4เม็ดนะครับมี2ลูกครึ่งนะที่สามารถลุ้น3เม็ดได้2ลูกควบ2ลูกครึ่งนี่ลุ้น3เม็ดได้แต่ว่า2ลูกครึ่งควบ3เนี่ย3ลูกมันก็อาจจะยังแบบว่าได้ไม่เต็มนะก็ต้องลุ้นเม็ด4นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น rate จ่ายส่วนตรงนี้เป็นเชียร์เต็มเกมนะครับเชียร์เชลซีจะชนะเนี่ยจ่าย 1.60 เชียร์ไบรตันชนะจ่าย 5.60 แล้วก็เชียร์เสมอจ่าย 3.75 ส่วนตรงนี้เป็นเชียร์ผลการแข่งขันนะครับเลขคี่เลขคู่นะครับเลขคี่จ่าย 0.91 ส่วนเลขคู่จ่ายลบ 0.99 ตัวแดงครับ มุมนี้มาดู 45 นาทีหน่อยนะฮะถ้าใครจะลุ้นจะเชียร์ครึ่งแรกเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับมีเชลซีต่อปอครับนี่ครับต่อเสมอครบครึ่งแล้วก็ต่อครึ่งลูก นะครับนะฮะเชลซีต่อปอกับต่อครึ่งลูกนะในครึ่งแรกอย่างต่อปอเนี่ยจ่ายเชลซี 0.81 นะครับจ่ายไบรตันลบ 0.89 ตัวแดงแต่ว่าถ้าต่อครึ่งลูกนะบังคับก็คือชนะในครึ่งแรกสำหรับเชลซีนะครับจ่ายลบ 0.77 ตัวแดงด้วยผมว่าน่าลุ้นนะเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยแม่เชลซีก็ในบ้านด้วยมันก็น่าจะไว้ใจได้นะ ส่วนตรงนี้เป็นสกอร์สูงต่ำนะครับยิงมากยิงน้อย ครึ่งแรก มี1ประตูแล้วก็มีครึ่งควบลูกนะครับมี2เลทที่เปิดมานะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเลทจ่ายนะครับ ครึ่งแรกนะครับถ้าเชียร์เชลซีชนะเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ 2.27 ถ้าเชียร์ไบรตันชนะจ่าย 4.50 และก็มุมเสมอจะจ่าย 2.27 นะครับนี่คือแฮนดิแคปที่เปิดมาสำหรับคู่นี้นะฮะ ทีนี้ผมมาดูตรงนี้หน่อยนะมาดูเรื่องของผลงานนิดนึงเช็คฟอร์มกันนิดนึงครับ เชลซีล่าสุดอย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อสุดสัปดาห์ไม่มีโปรแกรมลีกเพราะว่าเป็นโปรแกรมถ้วย FA ครับก็เฉือนชนะแมนซิตี้ 1-0 ตอนนี้ก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้ว ถ้าย้อนกลับไปนะครับก็มีเกมกับปอร์โต้ในแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าแพ้ก็จริงแต่ก็ยังได้เข้ารอบนะครับเพราะว่าเกมแรกบุกไปชนะมา 2-0 ส่วนในลีกเนี่ยก็มีชนะคริสตัลพาเลซในเกมเยือน 4-1 แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปก็มีแพ้คาบ้านให้กับเวสต์บรอม2-5 เท่ากับว่า เกมเนี้ยนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นการกลับมามีโอกาสที่จะกู้ชื่อในบ้านแล้วเพราะว่าถ้าพูดถึงนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านในลีกนะแพ้เวสต์บรอมแบบว่าเละเทะเลยนะสำหรับเชลซีนะฮะ ดูเช็คฟอร์มไบรตันบ้างไบรตัน5เกมหลังสุดนะครับเล่นในลีกมาเนี่ย ชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2นะครับล่าสุดเสมอกับเอเวอร์ตัน 0-0 นะครับ ส่วนผลงาน ที่เจอกันนะครับ head to head ปรากฏว่าเชลซีดูดีกว่าหมดเลยนะครับถ้าในบ้านเนี่ยนะชนะมา2เกมติดแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดไปเยือนไบรตันเนี่ยก็ชนะได้ 3-1 นะครับก็ดูดีกว่าชัดเจนนะเรื่องของสถิติเอาเป็นว่า5เกมหลังเนี่ยไบรตันไม่ชนะเชลซีเลยก็ มีเสมอ2เกมแค่นั้นเองนะครับไปเป็นการเสมอในลีกแล้วก็มีแมตช์อุ่นเครื่องนะที่เสมอนะครับ ทีนี้ดูตารางคะแนนนิดนึง เชลซีตอนนี้อยู่อันดับ5นะครับ54แต้มก็แน่นอนครับลุ้นพื้นที่ top 4เลยครับ ต้องการ3แต้มนะครับเช่นเดียวกับไบรตันนะครับไบรตันอยู่อันดับ16นะครับมีอยู่33แต้มจาก31นัด สถานการณ์อาจจะดูแบบปลอดภัยนะแต่ว่าจากจำนวนเกมที่เหลืออยู่มันก็ยังมีโอกาสที่ทำให้พวกเขาสามารถ เพลี่ยงพล้ำได้นะถ้าเกิดว่าประมาทนะเพราะฉะนั้นเกมนี้คงต้องเน้นพิเศษมากๆนะเพื่อจะเก็บอย่างน้อยมีแต้มกลับออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ แต่จากแฮนดิแคปที่เปิดมาครับทุกคนเชลซีเหนือกว่าเนี่ยนะครับ1ช่วงตัวเลยนะครับคือต้องลุ้นแบบเม็ดที่2อ่ะ แล้วจ่ายดีด้วยนะครับผมมองว่าเชลซีเหนือกว่าชัดเจนนะครับแล้วพวกเขากำลังมั่นใจด้วยนะเอาชนะแมนซิตี้มาได้นะครับในเกม FA คัพเข้าสู่รอบชิงแล้วนะฮะแล้วก็ ในแชมเปี้ยนลีกก็ยังอยู่ในเส้นทางด้วยนะครับในลีกกับพื้นที่ top four ก็ยังต้องลุ้นอยู่นะฮะซึ่งเกมเนี้ยด้วยองค์ประกอบด้วยขุมกำลังด้วยความมั่นอกมั่นใจต่างๆผมเชื่อว่าเชลซี ดีพอนะครับที่จะชนะไบรตันในเกมนี้และจะชนะเกินกว่า 1 ประตูด้วย เพราะฉะนั้นครับทีเด็ดบวก10ให้เลือกเชียร์สิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ